สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์โอ้เสื้อสวยจังเลย เอาไม่เอามาเอามาขายหน่อยหนึ่งตัว ถามใคร เอสบอยเหรอ ว้า
ไป ไปแบบนี้เกแล้วมันจะขึ้นแล้ว
สมงามแท้ สมงามแท้ล่ะ ลูกสาวผู้ใดว่า
ชุดสีนี่สวยสวย
เอามาขายด้วยนะเสื้อน่ะ
เอาไหมคะเสี่ยบี้เอาไซส์ไหนดีคะ
เอา
สามร้อยห้าสิบค่ะ
X X X L
เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมโอเค เอาแขนกุดหรือแขนสั้นคะ
แขนกุดแขนกุด
เสื้อเอา
อันนี้ไซส์อะไร
สิเป็นแบบนี้นะคะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไหม
บี เอฟ ซี ทำมาให้นะคะ
เดี๋ยวติดพุง
สามร้อยห้าสิบบาทเสี่ยบี้สั่งแล้วเอ็กซ์
ฝากพี่น้องอุดหนุนครับซีบีอุดหนุนแล้ว
แอล พี่บี้อุดหนุนแล้วสามร้อยห้าสิบบาทเสื้อเอา
ย่างย่างไป โจะโจะโจะ อยากสิบอกว่าแอบไปนอนมาเพิ่งตื่นครับ เมื่อยหลาย เบิดมือได้มื้อนี้ มาหาอุดหนุนมานี่สามร้อยห้าสิบบาทอุดหนุนน้องนะ ลมนะลมนะ
นะฮะเดินในหมด
ทำไมเอาทิ้งล่ะ เออ ไปข้าจะเลี้ยงหมูเลยหลงเนื้อหลงที่ โอ้ยมันหลงหลงจังหวะ เปิด เลยหลงเนื้อ
เนื้อแล้วแบบ
สิไปให้เห็นยัง
ผมเฮ็ดผิดพลาดมาหลายเทื่อแล้วนะ
เว้ยแก่ตัวตัว
อย่างน้อยคือบ้านบ้านเจ้าของนำนะ
เออ
บ้านเจ้าของอะ
บัดนี้จำไว้อย่าฆ่าแต่เลี้ยงหมูหลาย
แล้ว
เออ
จริงจังมากเกินไปจนแบบว่าลางเทื่อลืมเพลงเก่าไป
อันนี้อันนี้มันเป็นประสบการณ์ ให้แก้ไข สู้ต่อไปอย่าท้อ ว่าเป็นว่านึกรักรักเล่น หลงมากมันไม่ได้ เขาหลงเขาก็สู่ใส่แล้วไป
ขอบคุณหลายๆครับ
สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ก้องสมุทรครับ
อยากใส่สีนี้จังเลย
เนาะสีนี้ สวยเนาะ
สั่งแอดมินอังเปาเลย
แล้วแต่คนค่ะ
พ่อพี่หมอน
แล้วแต่คน
พักผ่อนได้กับพักผ่อนได้เด้อมาหาเด้อ
กำลังมาแต่ข้างหน้าเมื่อกี้
เอ๊ะ
มาแต่ข้างหน้าเมื่อกี้
เอ้ยหมูโขกเลี้ยวอะไรเนาะ
โอ้เมื่อกี้ยังเห็นนอนอยู่
เออนอนหลับแหม นอนหลับแหม
บอกผมเห็นแม่บียุ่งหนาผมก็เลยไม่อยากรบกวนพอนุ่น
พอมาอยู่เป็นส้มปวดขา
เบิ่งสุดมันยางออกมาถ่ายคลิป
ก็สุดหยังนี่
โอ้ย
ก็จะถอดให้ใส่ดูแล้วเถอะ
หาขัวสูเอ้ย เบิ่งสุด
เอา
รับบ่ได้วะ เสียชื่อรัตนะเบิด สู้ๆค่ะ
ตามแซ่บ
โอ้ย ว่าสิเข้าไปบ่เข้าไปดอกพี่น้อง คนหลายแล้ว เอาไปมวนไปซืนคลิปหนาไว้ที่เฮาดีกว่าแอบส่องเนาะเหมือนเก่าเหมือนเดิมเหมือนเคยดีกว่า จักหน่อยก่อนขนาด
เอาระบับมาตรฐานไปก่อนจะเฝ้าไปฮอดพุ่น มีอาการพอดเก็บผมละดีแล้ว ไม่ยังล่ะ ปานไฟดูดต่อฮะ เจ้าวันเจ้าได้เห็นอันเอาว่ากันโพดรวมมือเจ้าบอกไปหัวมันสั่น มันไปนั่งเส้นหนาอยู่หน้าเซเว่น หมอลำลงเซเว่นนั่นเบิดทุกคน เอาพ่อโจว่าหนูน่าจะไปคอโค้งเหรอลูก จะไปคอโค้ง เขาตอบพ่อไปเลยหน้าก็พ่อพ่อไม่ต้องค่ะพ่อ นั่งรอยังกันสองคนพอกับลูก ไปน้ำลาบ้านจ้า นี่น้ำคนกันซุ่มมือเต้นนะครับกันซุ่มมือ แต่แม่ไม่ได้อยู่สอดแจ้งแม่ก็จะไปน้ำอยู่ดอกลูก มันมีหมอลำวงไหนยูทูบเบอร์หลายปานนี้อยู่บ่คะ มันมีวงไหนให้หลายปานนี้บ่สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ อันนี้มาบ่ทันพอเครื่องอยู่เลยนี่ยูทูบเบอร์ ว่ามันมันมีหมอลำวงไหนยูทูบเบอร์หลายปานนี้บ่สะดอก อันนี้มาบ่ทันพอเครื่องอยู่เลยนี่พี่น้อง ถ้าเป็นมาเบิดนี่ใช้พื้นที่สี่ไร่เครื่อง ที่จังไหนหมู่ก็ยืนไกลอ้าย มันบ่ได้อาบน้ำให้มันตัวนี่มันคัน เฮ็ดหยังกับบ่จอมกันผู้งามๆคนผู้บักงามแหมเฮา ให้มันเนี่ย เตะมันคือมันเรื่องเรื่องแปลงเรื่องฟังล่ะ
เอาไปพี่น้อง พอกันคลิป แอบส่องหน้าเวทีครับ เอาฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ มุ่งหน้าสู่สองแสน subscribe ครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มเด้อ พี่น้อง วันที่ มาผู้เดียว มาผู้เดียว เอาพอกันคลิปแอบซ่องคลิปต่อไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ